จะมีใครสักกี่คนไหมที่จะรู้ว่า พืชผักสวนครัว นอกจากใช้ปรุงอาหารแล้ว ยังใช้ในคุณค่าของสมุนไพรได้อีกด้วย ขิง บดเป็นผง แล้วชงน้ำดื่ม แก้อาการคลื่นไส้อาเจียน แก้จุกเสียดและแน่นเฟ้อ โหระพา ช่วยย่อยอาหาร แก้อาการจุกเสียด แน่นท้อง ช่วยขับลมในลำไส้ได้ดี กระเทียม ขับลมในลำไส้ แก้กลากเกลื้อน แก้ไอ ขับเสมหะ และช่วยย่อยอาหาร ใบบัวบก ต้มกินแก้ฟกช้ำ ลดอาการอักเสบได้ ตะไคร้ ลดการบีบตัวของลำไส้ บรรเทาอาการปวดท้อง ง่ายๆ กับสมุนไพรในครัว ทั้งประหยัดและได้ประโยชน์จริงๆ